สวัสดีครับ คลิปนี้อยากจะแชร์ และนำเสนอ ที่มาที่ไปของ ตัวเลขปักหลักนะครับ หรือที่เรียกง่ายๆกันว่าเลขเด่น ของ 3 ตัวบน มี หลักร้อย หลักสิบ แล้วก็หลักหน่วย ซึ่งที่มาที่ไป ผมก็ได้ใช้โปรแกรมส่วนตัวในการคำนวณ จากฐานข้อมูลของสถิติตัวเลขที่ผ่านมานะครับ ซึ่ง หลายคนอาจจะสงสัยว่าตัวเลขเหล่านี้มาจากไหน คำนวณจากอะไร คือโดยส่วนใหญ่เห็นคลิปต่างๆแล้ว ก็ทำการคำนวณมือส่วนตัวผมเองมีแนวคิดว่าถ้า เรามีเครื่องมือที่ใช้แทน การเขียนลงบนกระดาษเนี่ยมันจะง่ายกว่าและ ย่นระยะเวลาในการค้นหาสูตรที่เราต้องการได้ง่ายกว่า นะครับ ซึ่งโปรแกรมตัวนี้ ผมได้เขียนขึ้นมา 10 กว่าปีแล้ว ซึ่ง ได้ขุด ขึ้นมาทำใหม่นะครับ ซึ่งจะเห็นผมได้ให้ โชว์เฉพาะหน้าเพิ่มสูตรนะครับ ซึ่ง ผมก็จะโชว์และแสดงให้เห็นว่าหลักร้อย เลขเด่นคืออะไร หลักสิบเลขเด่นคืออะไร หลักหน่วยเลขเด่น คืออะไรสำหรับงวด 1 เมษายน 2560 ที่กำลังจะมาถึงในวันเสาร์นี้นะครับ มาเริ่มต้นกันเลย ซึ่ง เราก็เลือก Option นะครับ เลือกประเภทของสูตร อันนี้เป็นหน้าตา แผงควบคุมในการป้อนสูตร ซึ่งจะไม่ให้ ป้อนด้วยมือ นะครับ ซึ่งมันก็จะขึ้นมาในช่องตรงนี้ ใครๆเคยซื้อโปรแกรมนี้ไปใช้แล้วตั้งแต่ 8-9 ปี 10 ปีที่แล้ว ก็น่าจะคุ้นเคยหน้าตาอย่างนี้ นะครับ ส่วนผมเพิ่งมาดัดแปลงในส่วนตรงนี้เพิ่มเติม ขึ้นมาเมื่อไม่กี่วันนี้ และ จะมาใช้ในงวด 1 เมษายน 2560 เรามาดูกันนะครับว่าเลขเด่น คือ ไปถามว่าการ ที่จะหาเลขเด่นหลักปักหลักและหาตัวเดียวเนี่ยความเสี่ยงมันมี ผมก็เลยใช้หลักการ ซึ่งหลายๆ เว็บก็ใช้หลักการประมาณนี้คือ 5 ตัวมา 1 ตัว ขอให้มาเหอะนะครับ มี100 ครั้ง ถ้าถูก100 ครั้งคือเป็น ประสบความสำเร็จแล้ว แต่ถามว่าน้อยมากที่จะ100 ครั้งจะพบ100 ครั้งและถูกครับ ขนาด 5 ตัวนะครับ ถ้าคิดว่าตัวเดียวมันเจ๋งๆอ่ะโอ้ อ่ะแล้วแต่ความคิดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณ เอาเป็นว่าเรามาเริ่มต้นกันเลย สูตรที่ผมค้นหาได้ ก็จะเป็นหลักร้อยเนี่ย ก็คือ เอา110หน่วย นะครับ คูณ 9 ก็คือของ 110 หน่วยก็ป้อนเข้าไป DFG ก็คลิกไปเลย step ก็คือ ย้อนหลัง เอาผล ย้อนหลัง 1 งวด นะครับ เพื่อคำนวณในงวดถัดไป ถ้า step 2เอาผลย้อนหลัง 2 งวด ย้อนหลัง 3 งวด ย้อนหลัง 4 งวด ย้อนหลัง 10 งวด ประมาณนี้ ซึ่ง สูตร เด่นร้อยงวด 1 เมษาเนี่ยผม ได้พบว่า ใช้ ที่ step 1ก็คือใช้ผลของงวด วันที่ของงวดล่าสุดก็คือวันที่ 16 มีนานะครับ เอามาคำนวณ ก็คือ 863มาละตรงนี้ 863 และ ค่าตรงนี้ก็คือใช้ข้อมูลย้อนหลังในการวิเคราะห์เป็นจำนวน ซึ่ง ในฐานข้อมูลเนี่ยจะมีอยู่ 459 หรือประมาณนี้แต่ถามว่าถ้าจะเอามาคำนวณทั้งหมดนะเพื่อดูผลก็ดูผลเป็น ไม่ชัดเจน เพราะผมใช้มาแล้ว ผมก็เลยเพิ่ม option ตรงนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อจะดูความถี่ ของการถูกการผิด ลองดูที่ 20 งวด อันนี้คือ option อันนี้ไม่สนใจนับขึ้นก็คือนับตัวเลขถ้าได้ผลเป็นเอาใช้ตัวหลังถ้าเป็นผลที่ได้คือเป็น 8 แล้วก็นับขึ้น 8 9 0 1 2 นะครับ ถ้านับลงก็เป็นเลือกหมวดนี้ก็คือเป็น 8 7 6 5 4 ประมาณนี้นะครับ ถ้านับปกติก็โดยที่ไม่เว้นนะครับ เว้นก็จาก 8 ก็8 8 9 ไม่คิดก็เป็น 0 เลยนะครับ เพื่อคือนับเว้น โอเค นี่คือผมทำมาเพื่อผมใช้งานเองนะครับ ออกตัวก่อนผมไม่ได้มีจุดประสงค์เพื่อจะโปรโมทหรือเอาไว้ขายให้ใคร เพราะผมเคยขายแล้วผม จุกจิกรำคาญ ผมก็เลย ถ้ามันดีใช้เองดีกว่า ผมไม่ขายหรอก เอาเป็นว่าใครไม่ <laughs> คลิปนี้ถ้าใครไม่ชอบอีกก็อะไรได้นะ เอาเป็นว่าหลังจากป้อนตัวเลขครบแล้วเราก็มาดู คลิกเช็คความถูกต้องจะเห็นว่า ผลที่ได้ 20 ครั้งเนี่ยผิด จำนวน 2 ครั้ง ผิดจำนวน 2 ครั้งถามว่า ถ้ามันถูกต่อเนื่องนี่คือทุกงวดล่าสุด 16 มีนานะครับที่ออก 863 และงวด ต่อไปเนี่ย 1 เมษาเนี่ยเลขเด่นก็คือหลักร้อยนะ 5 ตัวเนี่ย 78901 ก็คือตามนี้หลักร้อยจะออกตามนี้ ออกไม่ออกไม่รู้แต่ จาก สิ่งที่ผมทำเนี่ย ก็คือโดยไม่ต้องเขียนมือไม่ต้องมาทดเลขทดอะไรคือคลิกอย่างเดียวแล้วผลที่ได้มันก็ออกมาให้โชว์แสดงให้เห็นนั่นคือ ย่นระยะเวลานั่นคือข้อดีในการใช้โปรแกรม ถ้าจะดูละเอียดก็คือจะเห็นว่า ผิดตั้งแต่ 1 มิถุนายนนะครับ2 ครั้งกับ 16 กรกฎาคม ถ้าจะแยกย่อยไปอีก ถามว่าความเสี่ยงมันก็มีแต่ถ้าจะแยกย่อย ให้ดูตรงนี้ ถ้าเป็นงวด 1 เมษาเนี่ยเป็นวันเสาร์ลองดูวันเสาร์นะครับเสาร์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  เสาร์นี้ถูกนะครับ เสาร์นี้ผิด ผิด ถูก ก็รอดูว่าถ้าเสาร์นี้ผิดก็แสดงว่า ผมผิด นะฮะ แต่ความเสี่ยงแบบเนี้ยความถี่ที่มันเกิดขึ้นแบบเนี้ย ถามว่ามันก็น่าเสี่ยงนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 16 ครั้งผิดถูกต่อเนื่องเนี่ยมันก็น่าเป็นห่วง วันเสาร์ดูความถี่แล้วเนี่ยออกวันเสาร์ขึ้นกับออกวันเสาร์แรม วันเสาร์ที่จะถึงนี้ก็ขึ้นอีก ขึ้นกี่ค่ำล่ะ ฉะนั้น ก็มีความเสี่ยงแต่ ก็ขอลองดูก่อนนี่คือเป็นสมมติฐานส่วนตัว ครับว่า มันจะเป็นยังไงถ้าวันเสาร์ผิดก็แสดงว่า สูตรนี้ใช้ไม่ได้ ดูวันพุธนะพุธแรมพุธแรมผิด พุธแรมถูก พุธแรมพุธขึ้นก็แสดงว่าไม่มีผลฉะนั้น ดูจากสถิติและ 16 ครั้งต่อเนื่องนี่มันก็น่าสนใจฉะนั้นผมก็เลยเลือกใช้สูตรนี้เป็นหลักร้อยนะครับโอเคผ่านไป มาดูหลัก10บ้างคลิกที่ หลัก10 5 ตัวมา 1 ตัวล้างสูตรออกหลัก10ก็คือ หลักพันบนบวก4หลักร้อยพัน พันบวก4พันบวก4จำ step ก็คือ step 4นะครับ คลิกดูโอเคตามนี้เห็นไหมครับดูความถี่ที่มันถูกมันจะไม่ผิด มันจะไม่ผิดต่อเนื่องถ้ามันผิดแล้วมันจะถูกดังนั้นความน่าเชื่อถือก็คือ วันเสาร์ที่จะถึงก็คือถูก ผมคิดว่าอย่างนั้นนะสมมติฐาน 8 9 0 1 2 หลัก10มีตามนี้ นะครับมาดูหลักหน่วย เวลาใกล้หมดแล้ว มาดูหลักหน่วยบน ใช้ step 6 หลักร้อยบวก7หลักร้อย บวก7คลิก โอเค ถูก ฉะนั้นแล้วดูความถี่ก็จะเป็นไปตามนี้ ซึ่งเราวันเสาร์ดูสถิติแล้ววันเสาร์มันจะถูกนะครับ 4 5 6 7 8ผมแค่ลองทดสอบดูนะครับโอเคเวลาหมดแล้วขอจบคลิปเพียงเท่านี้10 นาทีสวัสดีครับ